Will be at the Thai Rat Online ไทยรัฐออนไลน์นะคะ It's a newspaper online นะคะสำหรับ next week นะคะ ขอทุกคนชมได้ทางไทยรัฐออนไลน์นะคะ You will see our picture นะคะ on the ไทยรัฐออนไลน์ the newspaper online นะคะ next week ค่ะ Everybody need to come now to ป้าจิตค่ะ to get the envelope ค่ะ To get envelope.
เด็กๆเด็กๆต่อแถวลูก
ครูปี้ครูปี้เป็นคนแจกแล้วมาหาครูปี้แล้ว
ครูปี้แจกอ่างเปาเร็วค่ะเด็กๆทุกคน
Everyone ป้าจิตนะคะป้าจิตชื่อจริงชื่ออะไรนะป้าคุณสมจิต
สมจิตคุณอโกสมจิต
คุณสมจิตนะคะ เป็นคนวันนี้มาไม่ได้เลยฝากซองมาให้เด็กๆนะคะ
อโกสมจิตฝาก
ตอนนี้แล้ว The kid come to ครูปี้นะคะครูปี้จะแจกซองอีกหนึ่งซองนะคะ จากคนที่ให้ซองมานะคะ วันนี้ตัวมาไม่ได้ ก็ยังมีน้ำใจนะคะ แกมาร่วมงานเราทุกปีทุกงานนะคะของเรา คุณป้าสมจิตต้องขอบคุณในทางนี้ด้วยนะคะ ขอให้คุณป้าสมจิตแข็งแรงมีอายุยืนยาวนะคะ อยู่แจกซองพวกเราเป็นนานๆนะคะ โอเคเด็กๆ ได้รับซองจากครูปี้นะคะ ต้องขอขอบคุณผู้ปกครองทุกท่านนะคะ all parents นะคะ
เมื่อกี้นี้ยังไม่ได้รับ
มีผู้ใหญ่มี adult ท่านใด The adult ท่านใดยังไม่ได้รับซอง who is didn't get the red envelope come to ป้าจิตนะคะป้าจิตยังมีซองให้กับ adult นะคะ
แล้วก็ครูด้วย
คุณครูด้วยค่ะ ใช่ค่ะ เดี๋ยวต้องได้ซองก่อนกลับบ้าน
คือมัน
เดี๋ยวหนูรับซองให้คุณติ๊กนะ แทนคุณติ๊ก เดี๋ยวเอาไปให้คุณติ๊ก
เอาไปแล้ว
เอาไปแล้วเหรอ โอเค ได้เลยงั้น
แค่5 บาทนะ
ไม่เป็นไร ซอง ซอง
ใช่เดี๋ยว
เดี๋ยวไปนู่น
กันหมดเลยเพราะว่าคุณติ๊กจะไปแล้ว
เดี๋ยวพอ the kid เดี๋ยวพอ the kid เสร็จแล้วนะคะ The kid finish แล้วเดี๋ยวเราขอผู้ใหญ่นะคะ Every adult who didn't get the red envelope come over here ป้าจิตจะแจกซองนะคะ for adult และครู The lucky envelope, the lucky envelope come เลย Parents ท่านใดยังไม่ได้ซองนะคะ The parent who didn't get the lucky envelope, the red envelope นะคะ come to ป้าจิต right now before you go home. Come to get the lucky envelope now.
แล้วก็ขอให้เดินทางกลับบ้านโดยปลอดภัยนะคะ ขอให้มีสุขภาพแข็งแรง เฮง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 กันทุกคนนะคะ ขอให้สวัสดีปี Chinese New Year ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงปลอดภัย แล้วก็มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนะคะ ต้องขอขอบคุณผู้ปกครองทุกท่านที่นำอาหารบริจาคอาหารขนมนะคะ ขอขอบคุณชาวศูนย์ทุกท่านที่มาช่วยเหลือกันวันนี้นะคะ ทุกท่านเลยนะคะ ต้องขอขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ใครที่ได้ซองเล็กไปนะครับ กลับมาเข้าแถวใหม่นะป้าจิตมีซองใหญ่ให้ อาจจะได้ค่าเช่าบ้านเลยนะครับเนี่ยซองใหญ่นะ
สวัสดีค่ะ
ฮะ ป้าจิตบอกซองใหญ่จนหมดแล้วนะ
มีซองอีกมีซองอีกมีซองอีก
ใส่เท่าไหร่บอกมา
For him, yes.
อายายยายให้ดูนักเรียนก่อนนักเรียนคนนี้รอนักเรียนคนใหม่มาคนสุดท้ายของเราเลยเนี่ยอ้าว อันไหนใส่แล้วแยกมา